ผิวมันมากควรล้างหน้าบ่อยจริงไหม วันนี้เจบอกเลยนะคะเจเจอคำถามนี้เยอะมากๆเลยว่าเฮ้ยบางคนนะคะล้างหน้าวันหนึ่ง 3-4 รอบหน้ามันปุ๊บล้างและหน้ามันปุ๊บล้างและเจบอกว่าจริงๆแล้วเราควรล้างหน้าเต็มที่นะคะไม่ควรเกินวันละ3 ครั้งต่อวัน3 ครั้งนี่ถือว่ามากแล้วนะคะจริงๆควรจะล้างเช้าแล้วก็ล้างเย็นก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้ามันมากๆจริงอาจจะเพิ่มเวลาช่วงบ่ายได้แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะคะทำไมถึงไม่ควรล้างหน้าบ่อยรู้ไหมคะว่ากลไกของร่างกายเนี่ยเซบอกเลยว่าโคตรฉลาดที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราล้างหน้าปุ๊บค่ะร่างกายเข้าใจว่าร่างกายมันจะแห้งใช่ไหมคะพอล้างเอาความมันออกจากผิวหน้าปุ๊บต่อมไขมันหน้าต่างๆมันจะแห้งลงพอแห้งลงเขาเข้าใจว่าเฮ้ยมันแห้งแล้วนะน้ำมันมันหายไปปุ๊บร่างกายจะไปสั่งการให้มีการผลิตน้ำมันมาเพิ่มขึ้นดังนั้นค่ะจึงเป็นโจทย์ว่าทำไมยิ่งล้างหน้าบ่อยหน้ายิ่งมันและที่สำคัญนะคะไม่เพียงแค่หน้ามันมากขึ้นแล้วยังทำให้หน้าเราเสียสมดุลด้วยระคายเคืองบางคนนะคะแห้งไปเลยนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดผื่นเกิดการแพ้ตามมาดังนั้นอันนี้คือปัญหาหลักๆสำคัญเลยบางทีอาจจะเป็นเส้นผมบังภูเขาก็ได้นะคะวิธีการล้างหน้าที่ถูกต้องคือล้างแค่เช้ากับเย็นก็พอแล้วและเน้นการทำความสะอาดแบบเต็มที่เท่านี้จบแล้วค่ะติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านครีมนะคะ